และเมนูพนมรุ้งชีทเดย์ของเราในวันนี้ก็คือหอยนางรมย่างชีสเตาถ่านครับผมว้าว
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้งชีทเดย์เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพนมรุ้งชีทเด
พนมรุ้งชีทเด ย์
ย์เขตปลอดอาหารคลีน
อร่อยวันนี้
ไปตายเอาดาบหนา
ใช่แล้วค่ะ เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
เราอยู่ที่จังหวัดตราดครับที่นี่นะครับจังหวัดตราดเนี่ยเป็นแหล่งวัตถุดิบชั้นดีแหล่งหนึ่งของประเทศไทยเลยซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นของทะเลเนี่ยแหละแต่วันนี้พี่โอจะพาไปกินของทะเลอะไรต้องรอลุ้นกันดูนะครับตราดนี่ไม่แพ้ใคร
ครับ
พี่โอแล้วเรานัดใครไว้อ่ะ
เรานัดป้าแมวกับพี่แอดไว้นะครับ
โอเค
ซึ่งเขาจะเป็นคนพาเราไปหาวัตถุดิบของวันนี้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญป้าแมวพี่แอด
โอเค
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ ตามสบายค่ะ
ป้าแมวกับพี่แอดนะครับซึ่งจะพาเราไปหาวัตถุดิบในวันนี้กัน
ค่ะ อืม
ป้าแมวครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้
ครับผม
ค่ะ
เป็นเส้นทางการท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ ชุมชนตรงนี้เรียกหมู่บ้านแหลมไทรค่ะ ก่อนที่เราจะไป
ครับ
หาวัตถุดิบกัน
ครับ
เราต้องมีอุปกรณ์ในการกินของอร่อยอะค่ะ <laughs>
วัตถุดิบการกินของอร่อยแล้วที่สำคัญเลย
อืม
จะเป็นวัตถุดิบของพี่โอในวันนี้อย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นของประจำชุมชนที่นี่ครับ
อ๋อ ก็คือพี่โออ่ะพูดคลุมเครือไปคลุมเครือมาเฉลยไปเลยได้ไหมว่าวัตถุดิบเนี่ยคืออะไร
ยังไม่รู้เลยคืออะไรอ่ะ
หอยนางรมสดๆค่ะ
โอ้
หนูชอบกินมากเลยอ่ะป้า
แล้วก่อนที่เรากินเนี่ยมะแมวมันต้องมีอะไรในการกินคู่กับมันหน่อยไหมอ่ะ
เราต้องมีน้ำพริกเกลือกระถินมีหอมเจียว
อุ้ย
โอเค
น้ำพริกเกลือคืออะไรรู้จักไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่คนกรุงเทพเขาเรียกกันนะ
ครับ
ครับ
ฮะ
แต่คนตราดเรียกน้ำพริกเกลือค่ะ
เกลือ
ซึ่งจะพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำให้ป้าแมวเขาทำให้ดู
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไป
ค่ะ เชิญค่ะ
โอเค
เอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำน้ำจิ้มพริกเกลือของคนตราดดูว่าจะเป็นยังไงครับ
นี่
อันดับแรกคือใส่ตำพริกเหรอคะ
เป็นพริกขี้หนูอย่างเงี้ยหอมมากนะเม็ดเล็กๆแหลมๆเนี่ย
โอเค
ซึ่งพริกขี้หนูสวนหอมสุดนะครับแล้วก็กระเทียมไทยเห็นไหมกระเทียมไทยจะเม็ดเล็ก
ไทยอันนี้ไม่ใช่ผงชูรสนะเกลือ
คือ เกลือ
แต่ก่อนจะตำเราต้องเตรียมน้ำมะนาวก่อน
อ่าฮะ
ค่ะ
ถ้าเราตำพอมันแหลกแล้วนะ
ครับ
ต้องรีบใส่น้ำมะนาวเลย
เพราะ
ถ้าไม่ใส่มันจะเหม็นเขียวสิ
อ๋อ ใส่มะนาวแล้ว
ช้าไม่ได้
อ๋อใส่แล้วก็ค่อยๆแบบคนใช่ไหมคะค่อยๆใส่
ใช่ค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับนะ ไม่บอกใครแล้วนะ
อืม โอ้ยจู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 ไม่มีใครรู้
<laughs> แล้วถ้าเกิดเราตำแรงๆอ่ะ เม็ดมันแตกอ่ะ มันก็จะกวาดๆมันจะไม่อร่อย
มันจะฝาด
เราใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคก็คนให้น้ำตาลมันละลายก่อนแล้วค่อยใส่น้ำปลาเนาะ
ใช่ค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาครับ
ค่ะน้ำปลาหอมมากเลยอ่ะ หุย อร่อยมากเลยแม่ชอบแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้ผมว่าเราไปหาวัตถุดิบกันก่อน
คร
ไปครัับ
บ เพื่อความไปปลอด
ปลอดภัย
เราก็เลยต้องใส่ชูชีพบนแพ
ชูเชฟ
ชูชีพถูกแล้ว ไหน
ถึงแล้วค่ะ
อันนี้คือของแม่หมดเลยเหรอ
อ๋อมันมีของชาวบ้านด้วยค่ะ เพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าประมงเขาจะแบ่งให้ครัวเรือนละ3ไร่ ถ้าน้ำลดนะก็จะเห็นสวยมากเลย
น้ำรถตอจะผุดขึ้นมาใช่ไหมคุณแม่
ใช่ น้ำลดหอยผุดค่ะ
เอาหอยผุด
แล้วอย่างนี้พอเวลาเราเลี้ยงเขาอ่ะใช้เวลานานเท่าไหร่แม่ถึงจะรู้สึกว่านี่กินได้แล้ว
<laughs> เอามาแขวนก็8เดือนถึง1ปี
โอ
โอ้ย8 เดือน1
้
ปีเลยเหรอแม่
กว่าจะได้กินที่ 1 ปี
ใช่
เออนานนะ
ใช่ แต่เราไม่ได้ให้อาหารไม่ได้อะไรนะ เพราะว่า
ก็คือเขาโตตามธรรมชาติ
ใช่ จ้ะ
หอยมันก็จะมาเอง
มันมีเชื้อหอยมาจับ แล้วเราก็ไปซื้อเข้ามาอีกทีนึงแล้วมาแยกมาแขวน
อ๋อมาแขวนต่อ
ใช่
ถ้าเราจะไปเอาหอยนางรมนี่คือเราจะต้องทำยังไงบ้าง
เราก็ไปใกล้ๆเขาตรงเกี่ยว
เกี่ยวไผ่ตรงนี้ครับคุณแม่
เออใช้ได้ใช้ได้
ว้า
โอ้ย
ว
โอเค
โอ้
แล้วเราก็ได้มาแล้วใช่ไหมครับอันนี้เป็น
อ้าว หอยนางรม
หอยนางรมแท้ๆแล้วเดี๋ยวให้คุณลุง ทำแกะให้หน่อยเพราะว่ามันคมใช่ไหมคุณลุง
ป้าอันเนี้ยแกะออกมาปุ๊บกินได้เลยปะ
ได้เลยได้เลย
เฮ้ย
จริงเหรอ
กินได้เลย
มาเด้
อุ้ย
เพราะว่าเขาสะอาดอยู่แล้วไง
อุ้ย
อืม
สงสัยต้องชิม มาเข้าไป
หอมเจียวโรยแล้วก็เด็ดกระถินโรย
อืม
โอเคเลย อย่างนั้นอ้ำได้เลย อืม <laughs>
หืมมาก น้ำจิ้มดีมาก หอยก็คือดีค่ะ เป็นไงอร่อย
โอเคครับ แล้วตอนนี้เราได้วัตถุดิบจากกระชังหอยนางรมของคุณป้าเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันแต่ก่อนแกะเนี่ยจะบอกเมนูซะก่อน
ไหนพูดมาสิ
และเมนูพนมรุ้งชีทเดย์ของเราในวันนี้ก็คือหอยนางรมย่างชีสเตาถ่านครับผมว้าว โอเคหอยนางรมนะครับจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับลักษณะหอยจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราแกะเราจะเอาที่แกะหอยทิ่มเข้าไปด้านก้นของมัน
ครับ อืม
นะครับ ตอนนี้ต้องระวังมือนิดนึงนะครับพอมันเข้าไปได้สักประมาณครึ่งข้อแล้วเนี่ยเราจะบิดมันออกมา
เหมือนเปิดเหมือนไขกุญแจใช่ป่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ พอได้ออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยหอยเขาจะมีขั้วของเขานะครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงเอ็นตรงนี้เห็นไหมครับหอยนางรมล้วงจากตูดเข้าไปเอามือยันอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัดเขามา ก็จะได้เป็นหอยนางรมอย่างเงี้ย
ได้แล
ได้มาแล้ว
้ว
โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำหอยอบชีสแบบง่ายๆกันก่อนนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะปอกเปลือกและสับหอมนิดนึง
ครับ โอเค
โอเคครับเราก็สับเขาเนาะ
ครับ
แป๊บเดียว ต่อไป
กระเทียม
กระเทียมครับ เราได้ส่วนผสมครบแล้วเนาะก็มีชีสมีกระเทียมสับมีหอมสับมีออริกาโน่มีน้ำมันนะครับแล้วก็มีหอยนางรมที่แกะแล้วเซตนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มทำหอยนางรมย่างชีสกันแบบลุยๆกันเลย
โอเค
มาจ้า
โอเคครับใส่น้ำมันเนาะ เอาหอมใส่นะครับ
ครับ
ผัดให้มันหอมก็พอครับ เอาหอยใส่เข้าไปเลยครับ โอเคครับออริกาโน่นะจ๊ะ เห็นไหมพี่เอาไหม
ตอนนี้กลิ่นหอมมากหน้าตาก็น่ากินสุดๆ
ตอนนี้เราเอาชีสมาใส่แล้วนะครับใส่เท่าที่เราต้องการ
โอ้
อยากจะทำ
แล้วดูตอนนี้ในกระทะคือเดือดปุดๆหน้าตาน่ากินมากชีสเยิ้มๆทุกคน
ไอ้
โอ้
โอเคครับ
หูยอย่างหอมอ่ะ
โห
เอา torch burn นะจ๊ะ
แล้วทำไมเราต้องใช้ torch burn อีกทีหนึ่งอ่ะเชฟโอ
คืออยากให้มันหน้ามันละลายแค่อีกนิดนึงครับ
อ๋อหูย
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
หิวข้าว
โอเคครับหลังจากที่เราได้หอยนางรมที่ย่างชีสเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาโรยปาปริก้าหน่อยเพื่อให้เขาดูน่ากิน โอเคครับหลังจากที่เราได้หอยนางรมย่างชีสแล้วเนาะคราวนี้เราจะทำหอยนางรม
ค่ะ
แบบย่างถ่านกันเดี๋ยวเราต้องใช้เกลือพริกไทยหน่อยย่างธรรมดาเพื่อให้มีควันเพื่อลมควันมันขึ้น
โอเค
ครับผม
มานะครับเราควรเอาน้ำออกจากหอยนางรมก่อนเนาะ
เชฟโอเราจะดูยังไงว่ามันสุกหรือไม่สุกอะเชฟโอ
หอยตอนนี้มันเริ่มละอุเห็นไหมมันจะดีดตึ๊ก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 อย่างเงี้ยแล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงนะครับ ก็เกลือนะครับ เอาละครับและตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับเป็นหอยนางรมย่างชีสด้วยเตาถ่านของเรา
ค่ะ อืม
กับหอยนางรมลมควันย่างของเรานะครับ
อุ้ย
ได้กินทั้งสองแบบพร้อมกันเลยนะครับคราวนี้เราจะมาแต่งจานกันนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคเราเอาใบโหระพานะครับ
ค่ะ อือหือ
เด็ดมาเก็บแปะเข้าไป โอเคเอาหอยนางรมย่างด้วยเตาถ่านลมควันของเราวางไว้ตรงนี้
อุ้ย
แล้วเราตกแต่งกันด้วยกระถิน
กระถิน
หอมเจียววางเข้าไปเลย เอาละครับและตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับหอยนางรมย่างชีสเตาถ่านครับผมว้า
ว้า
ว
วแค่ชื่อก็น่ากินแล้ว
อ่ะ
หิวข้าว
และที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำจิ้มพริกเกลือของที่นี่นะครับของคุณแม่เขานะครับและข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับคือพนมรุ้งข้าวหอมสุรินทร์
คุณแม่ใช่
100% เป็นข้าวหอมมะลิพันธุ์105แท้จากจังหวัดสุรินทร์ครับผมซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวหอมมะลิชั้นดีที่มีชื่อเสียงมายาวนานครับข้าวสารจะขาวนวลมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยเมื่อหุงเสร็จแล้วจะนุ่มหอมอร่อยนะครับเหมาะกับการเป็นข้าวสวยที่เอามาทานกับข้าวแบบนี้ครับ
โอ้ยอย่างชีส Feel เหมือนพิซซ่า
แต่มันมี
แต่ว่า
มันมีความแต่
ไม่ใช้แป้งใช้ข้าว
ใช่
ที่แบบหอมๆก็คือหอยนางรมนะคะ พอสดอ่ะ กินเข้าไปแล้วมันมีความหวานของหอยแล้วก็เค็มชีสตัดเข้ามา
สุดท้ายมันมีใบโหระพามากลบคุมทุกอย่างเข้าด้วยกันอ่ะมันแบบโหคำที่กินเข้าไปนี่อาหารอะไรอ่ะเนี่ยอะไร
แล้วพอทุกคนเห็นอ่ะ อาจจะรู้สึกว่ารสชาติมันจะ plain ๆแน่ๆเลย
ครับ
ไม่เลย เป็นรสชาติที่เข้ากันได้ดีแบบกลมกล่อม
นี่ครับเวลาเราทำแบบนี้นะครับทำหอยนางรมอบชีสเนี่ย หอมกับกระเทียมหรือสมุนไพรต่างๆเนี่ยช่วยให้อาหารที่ดูเลี่ยนมันเลี่ยนน้อยลงหรือแทบจะไม่เลี่ยนเลยนะครับด้วยตัวหอยที่สดแล้วมันไม่มีกลิ่นคาวเลยมันเลยไปกับชีสได้ดีถ้าเกิดหอยไม่สดถ้ามันคาวบางทีกินกับชีสแล้วดูมันขัดนะครับพอมีน้ำจิ้มพริกเกลือของคุณแม่เข้าไปถ้าเรากินไปเรื่อยรู้สึกว่ามันมันแล้วเราเติมน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปหน่อยหรือน้ำจิ้มพริกเกลือเข้าไปหน่อยเนี่ยช่วยชูรสและตัดเลี่ยนลงไปได้นะครับ อร่อยมาก
อร่อยมากมาก
อร่อยมากๆต่อไปเป็นหอยนางรมย่างรมควันของเรานะครับ
เยี่ยมมากครับผม
ด้วยเตาถ่านมันจะหอมๆโรยหอมเจียวหน่อยกระถินนิดนึงแปะลงไป
พอกินหอยย่างอ่ะ ความแบบหอมของถ่าน แล้วพอกินกับน้ำจิ้มพริกเกลือของคุณแม่กระเทียมเจียวแล้วก็หอมเจียวแล้วก็กระถินอ่ะ มันมีความได้อีก feeling หนึ่งของการกินหอยนางรมอ่ะทุกคน
หัวข้าวที่มันมีกลิ่นใบเตยอะกีวีลงตัวแล้วเข้ากันได้ดีมากๆบิ๊กว่านะ
ตัวข้าวนะครับก็มีลักษณะเป็นข้าวหอมมะลิที่นุ่มมากๆนะครับ มันซับกันได้ดีเลย
และพนมรุ้งนะคะ ขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้าน และคนที่รักในการทำอาหารให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพเพียงแค่ติดตามรายการของเราเท่านั้นค่ะ
เชฟมืออาชี พ
เพราะข้าวพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
ทุกครัวมั่นใจ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
และ EP ต่อไปเชฟจะพาไปกินที่ไหนทำอะไรมีอาหารชีสอะไรให้พวกเราดูอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมติดตามกันดีๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนวันนี้เรากินกันก่อนเลยดีกว่า
ได้เลย
Amazing มาก
เราคงกินไม่หมด เราเรียกพี่ทีมงานมา
พี่กินข้าวครับ
กินค่ะกินค่ะ
กินข้าว
แม่ค่ะมาชิมไหม
แม่ครับไปกินข้าวครับผม
แม่มาเร็ว
ข้าวพนมรุ้ง เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ